ตัวจริงทำจริงจนมีวันนี้ 6 คนดังขายของออนไลน์จนมีบ้าน 100 ล้านจาก 2 มือเก่งมาก ใครว่าอาชีพแม่ค้าออนไลน์ไม่มั่นคง ลองดูพวกเขาเองแล้วกันนะครับ แต่ละคนมาไกลขนาดไหน กว่าจะมีบ้านสวยๆ ที่เห็นแล้วหายเหนื่อยไปชมกันเลยครับ หลังที่ 6 ตั๊ก กรกนก แม่ค้าออนไลน์คนเก่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนครับ จากเด็กบ้านนอกครอบครัวขายขยะ เข้ามาดิ้นรนทำงานในเมืองหลวง ไม่เคยน้อยใจโชคชะตา มีเป้าหมายยิ่งใหญ่ทำตัวเองให้คู่ควรกับความสำเร็จจนกลายเป็นเศรษฐีนี ปัจจุบันอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังงามมูลค่ากว่า100 ล้านครับ เป็นบ้านที่ modern luxury สุดๆ แถมยังร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยครับ หลังที่ 5 ดิว ธีรภัทรพ่อค้าออนไลน์หนุ่มหุ่นแซ่บเวอร์ เป็นอีกคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ครับ ทำงานหนักแบบหามรุ่งหามค่ำเป็นทั้งนายแบบและก็พ่อค้าขายเสื้อผ้า โดยเพจของเขานั้นมี FC ติดตามกว่า 2 ล้านคน หยิบจับอะไรก็ขายดีไปหมด จนสามารถสร้างคฤหาสน์บนพื้นที่กว่า 700 ไร่ ให้กับครอบครัวในต่างจังหวัด หรูหราไม่ธรรมดาครับ ตั้งแต่รั้วบ้านไปจนถึงหลังคา มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และก็โรงจอดรถที่จอดได้มากถึง 10 คันเลยทีเดียวครับ หลังที่ 4 กระตั้ว ชุดาพรรณแม่ค้าออนไลน์แสนสวยที่หลายคนลงความเห็นว่าหน้าเป๊ะเหมือนดิวอริสราสุดๆครับ โดยเธอนั้นเริ่มขายออนไลน์มาตั้งแต่ปี 61 สมัยนั้นมีผู้ชมแค่หลักสิบ แต่ว่ากระตั้วก็ไม่ท้อครับ พัฒนาไลฟ์มาเรื่อยๆ จนกลายเป็นแม่ค้าที่ปังปุริเย่มาแรงแซงทางโค้ง เธอเป็นเจ้าของคฤหาสน์แสนทันสมัย มีความชิคและอบอุ่น ผสมกันอย่างลงตัวครับ ภายในบ้านจะเน้นงาน built-in ด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นหลัก และจุดเด่นอยู่ที่หลังบ้านมีธารน้ำตกบ่อปลาคราฟให้อารมณ์เหมือนในญี่ปุ่นเลยแหละครับ หลังที่ 3 กะฟาแม่ค้าออนไลน์ขายกระเป๋าคนดัง ที่ต้องบอกเลยว่ารวยสุดใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ เดิมทีนั้นเธอไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นคนขยัน ใช้เวลาอยู่บ้านเลี้ยงลูกให้เกิดประโยชน์ หยิบจับสินค้ามาไลฟ์สดขายของ หวังช่วยสามีหารายได้เสริม ซึ่งโชคดีครับ มาถูกทาง จนขายดีเทน้ำเทท่า ปัจจุบันกะฟามีบ้านหลังใหญ่โต เป็นบ้านสไตล์ modern loft มีพื้นที่รอบบ้านกว้างขวางครับ และโกดังแพ็คสินค้าขนาดใหญ่อีก 2 โกดังสุดยอดไปเลยครับ หลังที่ 2 เอ นีออนพ่อค้าออนไลน์น้ำใจงาม จากเด็กต่างจังหวัดฐานะยากจน สู่ CEO ผู้ร่ำรวยครับ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ เขาก็เคยล้มมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่ท้อถอย ลุกขึ้นสู้ใหม่เสมอ จนนำพาชีวิตตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่า มีพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คนรักหรือว่าลูกชาย ต้องบอกเลยนะครับว่าบ้านของเอนั้นน่าอยู่มาก มีดีไซน์สุดทันสมัยสมกับวัยรุ่นอย่างเขาครับ ภายในบ้านเน้นการตกแต่งเรียบง่าย สีคุมโทน ขาวเทาดำ และมีระเบียงไม้ยื่นออกไปสู่สวนสบายตา ไว้ทำกิจกรรม outdoor ชิลๆด้วยแหละครับ หลังที่ 1 แอนนา จากนักข่าวสายบันเทิงที่จับพลัดจับผลูมาสู่การเป็นแม่ค้าออนไลน์ เรียกได้ว่าแอนนานั้นเป็นคนขยันครับ ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มองหาโอกาสให้กับตัวเองเสมอ จนล่าสุดก็มาบุกตลาดขายของออนไลน์ มีแฟนคลับคอยสนับสนุน อุดหนุนกันไปไม่ขาดสายครับ ขยันจนร่ำรวย ซื้อบ้านต่อจากพระเอกในดวงใจ เป็นบ้านที่ตกแต่งโทนสีครีมและขาว อบอุ่นละมุนละไม มี chandelier สวยงามประดับอยู่ตามมุมต่างๆของบ้านด้วยนะครับ รวมถึงกรอบรูป ศิลปะไม่ซ้ำกัน ด้านนอกมีสวนแล้วก็บ่อปลาไว้นั่งเล่นพักสายตาอีกด้วยครับ